สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วเราต้องรีบทำกันเลยเพราะว่าอดใจไม่ไหวจริงๆ
อ่า
กับ Triage เรื่องกำลังเข้มข้นเลยอันนี้
ถูกต้อง
อี พี ที่เท่าไหร่แล้วทุกคน ห้าแล้ว
ที่ห้า
เดี๋ยวเธอบอกว่าเธออดใจไม่ไหวเนี่ยอดใจไม่ไหวกับการดูซีรีส์หรืออดใจไม่ไหวกับการที่จะได้เตาะน้องตี
ต้อง ฮะฮะ อดใจไม่ไหวที่เราจะได้เออได้เป็นแฟนตี
อย่า อย่าชี้โพงให้กระรอก
ฮะอะไรอุ้ย โอ้โห
เป็นแฟนคลับ เป็นแฟนคลับไง
เป็นแฟนคลับก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
แต่ไม่สู้พี่ปอนนะคนที่ตีรักใน
อุ้ย
ฉันฉีดฉัน
ฐานะญาติผู้ใหญ่อะ
ฉันฉีดแอลกอฮอล์ใส่
แรงว่าคนที่ตีรักไงในฐานะไหนก็ได้ที่จะเปิดแต่ว่าคือที่สุดแล้วคือคนที่ตีรักเข้าใจป่ะ
ในฐานะญาติผู้ใหญ่
แรง
ขีด
ใช
มาก
เส้นใต้และไฮไลท์
่เพราะเวลาแล้วเวลาตอนที่ตีมาไหว้ก็จะไหว้ระหว่างอกเลยไหว้กลางอกนี่เลย
ขอโทษนะพูดกันขนาดนี้เนี่ยเราต้อตีกันขนาดนี้แต่ตีไปต้อเต้จ้ะ
<laughs> ดา
ฉันนั่ง
หมด
วีด
เสียใจฉันนั่งอกหัก
ความหวัง
คุณดาวีด
นั่งน้ำตาริน
<laughs> คุณดาวีดไม่ได้นะ
ฉาเต้มาก
อืม อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยคือเต้กับพี่ก็มีส่วนเหมือนกัน
โอเค
อืม
<laughs> ชื่อตินไงตรินไง
อืม อืม
จ้ะ
อันนั้นคือตินอันนี้คือตินกรหรือเบาๆกรุบๆเอาทุกอย่างอ่ะเอาขอให้มันได้อ่ะแหมมีคนเม่อว่ะ สาบานสาบานก่อนสาบานก่อนว่าเม่อเนี่ยสาบาน
แหมบางคนเขาก็เลือกไม่ได้เขาเลยเหมาทั้ง
<laughs>
อี อาร์ แหละเนาะ
เออ
อื
อืม
ม
ใช่ไงที่ไม่เหมาได้ไงล่ะหมอคนไหนก็ช่วยชีวิตไม่ได้อะ <laughs> ก็เลยต้องเหมาไงก็เลยต้องเหมาทั้ง อีอาร์
เอาเหรอ
<laughs> อุ๊ยนอกเรื่องไปเยอะมากเดี๋ยว อี พีห้าเราจะไม่ได้ดูกันสักทีงั้นเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน
ใช่ ไปดูกันเถอะว่าเป็นยัง
ครับผมจ้ะ
ครับ
ไงกันบ้าง อี พี นี้
สีบ้า หิวอะเด ใช่ไหม โทษทีนะถ้าตื่นสายเนี่ย ไม่ได้เอาข้าวให้เลยเนี่ย เสือดำอ่ะ เสือดำมาจากไหนวะ ยังดีที่มาทัน ไอ้อาร์ตลูกชิ้นติดคอนี่แหละมีประโยชน์
คืนพรุ่งนี้เนี่ยกูจะเลี้ยงวันเกิดใหม่นะ ใครสอบเสร็จและอยากแดกเหล้าฟรี ตามกูมาได้เลย
กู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 เลยกูเลย
เป็นไร
เฮ้ย เอาเอาไอ้ไอ้ไอ้อาร์ตไอ้ไอ้อาร์ตมึงไอออกมามึงไอออกมา
หลบไปพี่เป็นหมอเดี๋ยวพี่จัดการเอง ลุกขึ้นมา มา หายใจหายใจหายใจ
เกือบตายแล้วไหมมึงเนี่ย
เพื่อนน้องลูกชิ้นติดคอ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
กูรู้สึกเจ็บๆตรงที่พี่เขากดมามึง
พี่อาจจะทำแรงไปว่ะ พี่ว่าเดี๋ยวน้องไปเอ็กซเรย์กับพี่ที่โรงพยาบาลดีกว่า กระดูกซี่โครงอาจจะหักได้เลยเนี่ย
อืม มึงไปตรวจหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
ก็กุ้มกลิ่มอ่ะ
เออ
เอ่อ
เหมือนแบบเข้าทางกูละ
ฟิล์มให้น้องนะครับดูว่ามีอะไรหักหรือเปล่า
อะไรเงี้ย
ได้ค่ะพี่ติ๊ก
ขอบคุณครับ ตอน
เพื่อนผมเป็นไงบ้างอะพี่
ก็เดี๋ยวรอผลเอ็กซเรย์สักพักหนึ่งอะ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ งั้น ระหว่างที่รอเราไป หาร้านกาแฟนั่งรอไหม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยเนาะ คนป่วยคนเป็นไข้กันเต็มเลย
โอ้
เรามีป่วย
หล่อจังวะแสงเมื่อกี้แบบ
ก็ไม่นะครับ
แสดงว่า เราน่าจะดูแลตัวเองดีเนาะ
ผมก็มีกินวิตามินบ้างออกกำลังกาย แล้วก็เล่นบอลกับเพื่อนบ้างอะ
โหเตะบอลกับเพื่อนบ่อยปะเนี่ย พี่ก็ชอบเตะบอลนะแต่ก่อนอะ
ช่วงนี้ก็เบรกไปก่อน
ทำไมอะ
คือพักหลังๆมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันเพลียๆบางทีก็วิ่งแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่มีแรงอะไรประมาณนั้นนะ
เรารู้สึกเหนื่อยง่ายปะ หรือว่า ใจสั่น
ก็มีบ้างนะครับ
เราเวียนหัว
นี่เธอจะมา ซักประวัติกันตรงนี้เลยเหรอ
ก็เป็นมั้ง
หลอกถาม
แล้ว มีไอก่อนนอนไหมหรือว่านอนนอนอยู่แน่นหน้าอกเงี้ย
ทำไมอาการเหมือนกูหมดเลยวะ
ครับ นี่ พี่ถามเหมือนกับว่า กำลังจะวินิจฉัยโรคอะไรให้ผมแบบนั้นนะ
พี่ว่าเราน่าจะมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่นะ
นี่พี่มั่วปะเนี่ย
ใจเย็น พี่แค่ลองซักประวัติดูเฉยๆอะ เรามี ญาติหรือคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจไหมอะ
นี่ พี่กำลังจะบอกว่าผมเป็นอะไรอะ
ต้อน พี่ว่าต้อนมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะหัวใจโตนะ เดี๋ยวไปตรวจกับพี่ โรคนี้ยิ่งรู้เร็วยิ่งดีนะ โอเคจ้ะ เดี๋ยว พี่จะติดอุปกรณ์พวกนี้บนตัวต้อนนะ
แล้วทำไมไม่ให้หมอปิ่นทำล่ะทีเนี้ย
โทษนะ
อืม
โอ้ย
อืม
เขาปลดกันแน่แล้ว
อันนี้ทำอะไรอะทำ อี เคจีทำเอ็กโม
รอสักพักนึงเดี๋ยวเครื่องมันก็จะประมวลผลละ
เนี่ย
โอเค
อ๋อดูคลื่นไฟฟ้าเหรอ
ผลมาละ
อืม อี เค จี เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
โอ้สูง
ผลเป็นไงบ้างครับ
ต้นน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะมาดูกราฟ
หัวใจห้องซ้ายต้อนทำงานผิดปกติอะ
แบบแบบ
มันแรงกว่าห้องอื่นอ่ะ
เพราะว่า ปกติแล้วกราฟมันจะไม่สูงขนาดนี้
แล้วหัวใจผมเป็นอะไร
เฮ้ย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  ไอ้ต้น มึงเป็นอะไร
ต้อนเขาน่าจะมีภาวะหัวใจโต
เชี่ยต้น
จริงๆโรคนี้มันก็อาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์ได้อะ มันก็อันตรายถึงชีวิตเลยนะ แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองดีๆ กินยาตามที่แพทย์สั่งแล้วก็ไปพบแพทย์เป็นประจำเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ต้น ต้องเป็นห่วงนะ
วริศวริศ
ลืมนึกไปเลยอะ ว่าเราควรจะคาดเดาเวลาที่ลิศจะกินยาฆ่าแมลงอะจะได้ยับยั้งทุกอย่างไว้ทัน
สามสิบถึงสี่สิบนาทีค่ะ แม่ออกไปที่สวนยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะคุณหมอ
ลิศอาจจะกินยาฆ่าแมลงราวๆบ่ายสองสี่สิบนาที งั้นเราน่าจะไปทันเวลา ก่อนที่ลิศจะกินยาฆ่าแมลง
เกิดแล้วจ้ะ
ไปสองสี่สิบห้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บุกรุกเด้อสู
บุกรุกและใช่แล้ว
อืม
เฮ้ย
ฤทธิ์
คุณเป็นใครอ่ะ
ฤทธิ์
เข้ามาเข้ามาในบ้านผมได้ไงอ่ะ
ทำไรอ่ะ
อย่าอย่าทำฤทธิ์
อือหือ
ปล่อย
อย่า
ปล่อย
ฤทธิ์อย่าทำ
บอกให้ปล่อยไง
เองนะเนี่ยไม่ได้มีใครทำ
อย่าหยุด
คุณเป็นใครวะเนี่ยฮะ
หยุด
ปล่อย ฤทธิ์หยุดปล่อยดิวะหยุดไปหยุดฤทธิ์ ปล่อยปล่อยผม ฤทธิ์อยากตายปล่อยหยุดดิวะตั้งสติฤทธิ์ตั้งสติฤทธิ์ไม่ได้อยากทำหรอกเชื่อพี่
ก็แค่ตายอะ
ถ้ายานั้นออกฤทธิ์อะ ฤทธิ์จะอ้วกจนหมดตัว แล้วก็จะเริ่มหายใจไม่ออก แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเริ่มชัก เพราะยานั้นมันทำลายระบบประสาท เราจะนอนทรมานอยู่สองสามวัน แล้วค่อยตาย มันไม่ใช่แค่ตายนะเว้ยฤทธิ์
ทำไมพี่ต้องมาห้ามผมด้วย เราไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย
เอ่อ คือ พี่เป็นเพื่อนสนิทกับไอ้สิงห์อะ เราจำไอ้สิงห์ได้ปะ ที่สอนพิเศษเราอะ
จำได้ครับ ผมไม่ได้เจอพี่สิงห์มาสักพักแล้ว ที่พี่มาหาผมเนี่ย เพราะพี่สิงห์เหรอ
ใช่ ก็ อยู่ๆไอ้สิงห์มันก็บ่นคิดถึงเราอะ แล้วมันก็ ฝากให้พี่เอาขนมลิ้นหมามาให้ พอดีพี่ลืมไว้ที่รถอะ
เป็นไงอ่ะขนมลิ้นหมา
มันโรตี
ฤทธิ์มันเด็กบริหารมอภูพิงเหรอ พี่มีน้องที่รู้จักอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะ ชื่อต้อน ต้อนเอกลินน่ะเรารู้จักเขาปะ เออ แต่ จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยสนิทกับเขาอะ
มีประเด็นกันปะเนี่ย
น่าจะมี
แค่รู้จักกันห่างๆ เห็นครั้งแรกพี่ก็ ไม่ค่อยถูกชะตาแล้วแหละ
เก่งนะ
แล้ว
เทคไซเทคไซ
ฤทธิ์พอรู้ไหมว่า ตอนที่เขาอยู่ที่คณะนี่เขาเป็นคนยังไงหรอ
เมื่อหลายวันก่อน พวกต้นมันช่วยกันโกงข้อสอบ
อาจารย์จำเป็นต้องปรับเธอตกวิชานี้ ตามกฎของมหาวิทยาลัยนะ
แพะปะ
วลิต
แล้วมันก็ใส่ร้ายผม จนผมโดนปรับตก
น่ารักเลยอ่ะ
สิ่งที่มันทำไม่ได้มีแค่นี้หรอก ก่อนหน้านี้มันก็ขโมยไอเดียโปรเจกต์ของผมไป ขโมยไปประกวดจนได้รางวัล ถ้าผมชนะโครงการเนี่ย
ห้าล้านบาทอ่ะ
ชีวิตผมกับแม่ก็คงจะดีขึ้น แต่พวกมันก็ทำพังหมด ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่ ถึงยังไง เราก็ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยนี่
ไม่รู้สิครับ ผมแค่รู้สึกว่า ผมเป็นภาระ
เฮ้ย อย่าพูดแบบนี้ดิลิศ คนเรานะเว้ย มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ตลอดเข้าใจไหม ไอ้สิงห์มันเล่าให้พี่ฟังตลอดเลยว่าเราอะ ทั้งเก่งทั้งขยัน คนแบบนี้นะ วันหนึ่งโอกาสมันก็ต้องวิ่งเข้ามาดิวะ อย่าเพิ่งท้อนะเว้ย เข้าใจไหมลิศ
อืม แกรีบบอกน้องแกให้มาดูด่วนเลยนะเนี่ยกราฟพุ่งมากเวอร์ เดี๋ยวจะจับทำเอ็กโคนะจะได้รู้ว่าปัญหาเนี่ยอยู่ตรงไหนนอกจากห้องซ้ายล่างที่แกสงสัยอ่ะ
งั้น ยังไงก็ฝากด้วยนะ
อืมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไว้เจอกันค่อยคุยกันอีกทีนะ
ขอบคุณมาก
ตามที่เดาถูก
อืม
คิดอะไรแบบนั้นล่ะคุณผมกับอาจารย์หมออ่ะ ไม่เอาอาชีพของตัวเองไปเสี่ยงแบบนั้นหรอก
แต่ยาที่หมอเปลี่ยนให้อ่ะ ไม่เห็นจะช่วยแม่หนูได้เลยนี่คะแถมยังแพงกว่าตัวเดิมด้วยซ้ำอ่ะ
ของแบบเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยสิ
แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะคะ ก็เห็นมีแต่แย่ลงแย่ลงอ่ะ ไหนต้นบอกว่าหมอที่นี่เก่งนักหนาไง หนูจะไปบอกต้นให้เปลี่ยนหมอ
เชิญ แต่ผมก็จะฟ้องคุณต้นเหมือนกัน เรื่องผู้ชายที่ชอบมาหาคุณที่โรงพยาบาลบ่อยๆถ้าคุณต้นรู้เรื่องนี้เนี่ย ค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่คุณ กับสิทธิพิเศษที่แม่คุณจะได้รับ มันจะเป็นยังไงต่อนะ อ๋อคุณต้นสวัสดีครับ
อ้าวต้น ไหมเป็นไรพ่อง วันนี้มึงจะมีตังค์คืนกูก่อน
ขอโทษนะหญิงคือตอนนี้ใหม่ยังไม่มีอ่ะ
เอ้าก็อู้กันแล้วบัดเจ๊กะว่ามึงจะคืนกูวันนี้
คือใหม่เอาเงินที่ได้ไปจ่ายค่าบ้านไปหมดแล้วอะหญิงตอนนี้มันไม่เหลือแล้วอะ
แฟนมึงเลยบัดเจ๊กะก็ไปขอแฟนมาคืนกูแหละ
ใหม่ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะคือถ้าใหม่เก็บเงินได้ครบแล้วอะใหม่จะรีบมาคืนเลยนะ
บ่ได้หลายรอบละปอเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมึงเอาไปขายเอาตังค์มาคืนกูแหละ
ไม่ได้นะหญิงอันนี้แฟนใหม่ซื้อให้อ่ะ
มึงจะมาห่วงอะไรอย่างก็ถ้ามึงเอาไปขายอ่ะมันก็ได้ตังค์มาคืนกูแล้ว
ใหม่ต้องไปคืนแฟนใหม่พอดีอ่ะ
ถ้ามึงมาคืนมึงจะเอาตังค์ไหนมาคืนกู
ที่กระเป๋าเป็นรอย
เอามา
เออหรือว่านี่เขากระเป๋า
ทำอะไรเนี่ย
กูมาทวงตังค์เอาตังค์คืนกูมาแหละ
มึงกลับไปก่อนไป
กูว่าปิ๊กถ้ากูว่าได้ตังค์
ตังค์ใช่ปะ
เออ
นี่คือฮาร์ดเหรอ
เอาไปก่อน
น่าจะใช่ปะ
ก็ดีแถมสองวันกูจะมาเอาถ้ากูบ่ได้นะ
เออเดี๋ยวกูหาให้
มึงจำกำอุ้มไว้เนอะ
แต่เธอเราว่าช่วงนี้เราต้องห่างกันไปก่อนอะ
ไว้ต้นเหรอทำไมมันจับได้เหรอ
เปล่าแต่ไอหมอที่ดูแลแม่อะมันรู้เรื่องของเราแล้วนะ
นั่น
น่าจะเพราะว่ามันเห็นพี่ไปเยี่ยมแม่อะแล้วมันก็เอามาขู่เราว่ามันจะไปบอกต้อนอะถ้าเราจะขอมันเปลี่ยนหมออะ
เดี๋ยวนะไอ้เรื่องเปลี่ยนหมอนี่มันสิทธิ์ของเราไม่ใช่เหรอวะมันเป็นใครมาขู่แบบนั้นอะ
เธอนี่เธอไม่เข้าใจเหรอว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปบอกต้อนน่ะต้อนต้องทิ้งใหม่กับแม่จริงๆแน่ๆอะ
อ๋อเปิดไฟแต่คนก็รู้หรอก
พร้อมเรียกแขก
อืม
และคนที่มาเจอคืออีหมอดอยแน่นอน
อืม
ก็ต้องมีเสียงตามหลังมา
โอ้ยดอยตกใจหมดเลย
มาทำอะไรดึกๆดื่นๆไม่กลัวผีเหรอ
แกน่ากลัวกับผีอีกตอนเนี้ยอีดอย ฉันก็แค่มาดูประวัติคนไข้อะ แล้วแกอะ มาทำอะไร
เปล่าก็เห็นไฟมันเปิดอยู่อะก็เลยเข้ามาดู
งานฉันเสร็จแล้วฉันไปก่อนละกันจะเช็คจะดูอะไรก็ ฝากปิดไฟด้วยกันนะ
อืม
คือหมอดอยก็คือมาทั้งกาวเนี่ยนะ
อยู่ชุดนี้ตลอด
ระวังผีหลอกนะ
พี่ติน
อ่า
พี่ติน เจ็ดโมงกว่าแล้วพี่ ตื่นได้แล้ว อืม เมื่อคืนหนักเลยดิ
โอ้ย
น้องต้น
ฮัลโหล
เอ่อ
เสียง
พี่ติน
ครับ ใช่
โอ้โหดูหน้า
ไม่ต้องยิ้มเขินขนาดนั้นนะ
ฮัลโหลต้น ว่าไง เป็นไงบ้าง ฟังแล้วสบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
แต่ยังไงต้นก็ยังต้องไป หาหมอเฉพาะทางอยู่ดีนะ แล้วก็ ห้ามเครียดด้วย เพราะเวลาเครียดมันมีผลกับหัวใจนะ เข้าใจไหม
หัวใจใคร หัวใจใคร พี่ติน
ไปได้มันไส้
นี่ผมไม่รู้เลยว่า ว่าจะตอบแทนพี่ยังไงอ่ะ
ไอ้ดูสมอยสบาย
คิดซะว่า เป็นพี่ที่ให้คำปรึกษาน้องก็แล้วกันเนาะ
ยิ้มซะขนาดเนี้ย
ขอบคุณมากนะครับ
ทำไมน่ารักแต่ว่ารูปนี้
งั้นเดี๋ยววันนี้ ผมขอตัวกลับก่อนแล้วกัน เออ แล้วนี่พี่จะกลับยังไงอ่ะ
สอง
พี่ว่าจะเรียกรถอ่ะ พอดี รถเสียพอดีเลย
โอ้โห
อะไรจะผมไม่ส่งไหม
เฮ้ย
ไหมก็ พี่จะกลับโรงพยาบาลปะ
อ๋อเปล่าพี่ว่าจะไปซื้อของเข้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวผมไปส่ง
โอ้ย โอ้ย
นี่คือซื้อของเข้าบ้าน
นี่ขอของเข้าบ้านเหรอ ของเข้าบ้านหรืออะไรจ๊ะ
ซื้อเสื้อไปให้แมวตะกุยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมอ่ะ
สวยดีนะ
เอาปะล่ะ
เอ้า
อุ้ย
อุ้ย
หมายถึงเสื้อเหรอ
นี่ก็น่าซื้อให้แม่
โอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวใส่ก่อน
อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย
ก่อนขอขอไทยก่อนขอไทยก่อน
เขาเล่นหัวกันได้
นี่ เน็ตไอดอลนะ
น่ารัก
เอ้ย
ยิ้มหน่อยดี ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
มาหลังเปิดยัง
เอ้ย
ขอซื้อรูปนี้ได้ไหมหมอ
เสร็จแล้ว
ไปขอดีกว่าไปขอ
พี่ใส่ไม่ใส่บ้างเลยไม่ผมใส่แล้วพี่ก็ต้องใส่บ้าง
เอ้ย
จับไม้จับมือสุดฤทธิ์
น่ารักจังวะ
เออพี่ผมลืมไปเลยว่าต้องซื้อของขวัญวันเกิดให้ใหม่อ่ะพี่มากับผมหน่อยดี
อืม
วิวเปลี่ยนไป
ช่วยดมหน่อยดีว่าเป็นไง
เฮ้ย
อืม
เอ้ย
ต้องกลิ่มกลุ่มกลิ่มขนาดนี้
หอมดี
ไม่ใช่น้ำหอมแล้วแหละไม่ใช่น้ำหอมแล้วที่หอมอ่ะเอาดี
แล้วทำไมเธอไม่ฉีดใส่การ์ดให้พี่เขาแต่แรกเมื่อกี้
ตอนนั้นนิดนึง
อ้อยละหนึ่ง
หอมทั้งคู่เลย
ๆโอ้ย
เอาสักอันหนึ่งดิ
ก็ตกหลุมรักนะเนี่ยหมอตินเนี่ย
เร็วดี
เนาะคลั่งรักด้วยเนี่ย
ได้ยัง
อืมทีเมื่อกี้ตัวเองเลือกของนานผมยังไม่บ่นสักคำ
ตัวเองว่ะ
เออ
เอ้ย
ก็พี่อยากอยู่กับต้อนนาน
เฮ้ย
ๆหมายถึงว่าอยากอยู่เลือกของด้วยกันนานๆไงมันสนุกดี
ตกใจเลย
พี่ก็หิวข้าวแล้วด้วยเนี่ยอยากรีบไปกินแล้วเนี่ยไป
กินข้าวอีก
เร็ว
เออเออพี่ครับผมเอาตัวนี้เซตหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
โอ้
แล้วจะไปส่งให้จะไปส่ง
เวลาไง
ทำไมจำทำไมจำสตาร์ทเร็วขนาดเนี้ย
เวลา
โอ้
ดึงเวลาใช่ไหม
นี่วิวบนนี้มันสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้กอดมาเล่นที่นี่เลยเหรอ
นี่พี่เรียนอยู่ที่นี่ตั้งหลายปีไม่เคยขึ้นมาเลยเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ไม่เคยอ่ะแต่จริงๆเป็นหมอมันก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วอ่ะ
เออ
เหมือน
นี่ถ้า
เหมือนวันนิมมานอะไรอย่างงี้ปะ
ผมคงประสาทแดกอ่ะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
ไปเที่ยวกันไหม
เออแล้ว
ตามรอย
ตามรอยทริอาช
ไปหาหมอแซม
เออ
จริงๆอ่ะ พี่อยากเป็นหมอเพราะว่า พี่มีพ่อเป็นไอดอล แต่ก่อนอ่ะพี่เคยตามพ่อไปรักษาคนไข้ตามชนบทอ่ะ ที่เขาไม่มีเงินอ่ะ พี่เห็นแล้วโคตรภูมิใจในตัวพ่อพี่เลย
แผนดี
พี่ก็เลยอยากเป็นหมอเหมือนพ่อ
ตีโล่จังวะ
ไม่ได้หล่อธรรมดาตอนนี้เขาเริ่มหลงรักกันแล้วแหละ
ก็ ฟังแล้วก็ดูเท่ดีนะ
ดูดี
อะไรจะเล่นได้เขินขนาดนี้เนี่ย
เออ แล้วพี่เคยทำใครตายปะ
นี่
เฮ้ย
ก็เคยอ่ะ จริงๆ เป็นหมอ อี อาร์ มันก็ ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะ วันนี้ขอบคุณต้อนมากๆเลยนะที่อุตส่าห์พาพี่ไปซื้อของทั้งวันเลยอะ
ผมต่างหากแหละที่ต้องขอบคุณพี่อ่ะ ถ้าไม่ได้พี่นะ ผมคงจะตายไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรจริงๆก็ได้
ถ้าไม่สบายใจอะไรก็ ปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะ พี่ไม่ยอมปล่อยต้อนต้องตายหรอกนะ
ศูนย์แปดสองหกสี่หกเก้าเก้าหกสี่โทรมาได้ตลอดเวลา
เออเออ โกโก้ติดปากพี่เหรอ
เปล่าอ่ะ ผมแค่รู้สึกว่า ผมคุ้นๆหน้าพี่ เหมือนผมเคยเจอพี่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ แต่จำไม่ได้ว่ะ
เหรอ
เดชาวูหลุดก็ต้องหลุดลูปสิ
ช่างมันเถอะ พี่อย่าถือสาผมเลยนะ ผมอาจจะคิดมากไปเองอะ
ต้องมีอะไรเว้ย
ใช่
จริง
เฮ้ย ดูวิวจนเพลินไปเลยว่ะพี่ ตอนนี้ผมต้องรีบกลับแล้วอะ แล้วพี่จะกลับโรงพยาบาลภูพิงค์ด้วยกันไหมพอดีว่าผมต้องไปรับแฟนที่นั่นพอดี
อ๋อ ไม่อะ
ใช่งั้นพี่กลับเองได้ใช่ไหมผมไปก่อนนะครับ
ต้อนเดี๋ยวก่อน เอ่อ อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนดี อีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะ
พี่ คงไม่ได้แล้วล่ะ พอดีว่าผมนัดเพื่อนกับแฟนไว้ไว้เจอกันนะพี่
ต้อน ถ้าต้อนไปต้อนจะตายนะ
นี่ พี่พูดบ้าอะไรเนี่ย
พี่พูดจริงๆนะต้อน เชื่อพี่เหอะพี่ขอร้อง ต้อนเดี๋ยวเพิ่งไปเลยนะต้อน
ปล่อยดิวะ นี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
เราเคยเจอกันมาก่อนนะต้อน เราไม่ได้เพิ่งมารู้จักกันนะต้อน ต้อนบอกว่าคุ้นหน้าพี่อะ
เพราะพี่เคยช่วยต้อนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วต้อนรู้ไหม พี่ไม่อยากให้ต้อนต้องตายอีกแล้วต้อนเข้าใจไหม เพราะพี่ทนไม่ได้แล้ว
พี่จะพูดเหี้ยอะไรก็พูดไปเถอะแต่ผมจะไป
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
แล้วตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
จบนี้เลยเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เออเจ้า
เอาวันจันทร์หน้ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอ เอ็ม จี
เฮ้ยโหดมากอ่ะ โหดมากอ่ะ cliffhanger โหดสัตว์
มันเป็นมันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจเหลือเกิน
เว้ย
โอ้ย
อ้าวโกยสติแล้วสติร่วงลงไปอยู่กับพื้นหมดแล้วนั่นน่ะ โกยกันแล้ว
เฮ้ย
แป๊บนึงได้ไหมขอกินน้ำก่อนไม่ไหวจริงๆ เครียด
พัก ดื่มน้ำปัสสาวะแล้วไป recap กันดีกว่า
อ่ะ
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 ขอดูยาดมก่อน
พี่ปอนเลยกลับมาก่อน
ไปเลย
ปอนมาปิดคลิปก่อน
พี่ปอนกลับมาก่อน
ไม่งั้นเราไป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  recap เลยปะ
อ่ะไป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 
ไป
บายทุกคน
บายบาย
โอ้ตามไปนะ
ปล่อยพี่ปอนไป
เดี๋ยวตามไป
ตามไปจ้า
recap นะกดตามไปนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย